สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ VishnuPipeMentality นะฮะวันนี้เราก็ จะมากับความลับบางอย่างนะครับที่ผมพูดได้เลยว่า คนสูบไปทั่วโลกแทบจะไม่รู้เลยซะด้วยซ้ำนะ รอให้ช่างไปเอง เผลอๆก็อาจจะไม่รู้เลยซะด้วยซ้ำนะแล้วก็ คนเลือกเองก็อาจจะไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่า มันคืออะไรและมันมีผลอะไรนะ <coughs> ก็คือทรงโบนั่นเองทรงโบแต่ละโบนะ ทรงโบแต่ละโบก็คือว่า วันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการของโบนะครับก็คือก่อนอื่นเนี่ย ผมขออารัมภบทเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานของไปแล้วก็โบก่อนนะครับก่อนหน้านี้ พอดีว่าผมเป็นมือใหม่เมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วผมไม่มีความรู้เลย แล้วก็เจอกับคนสูบไปเนี่ยมาเยอะพอสมควรส่วนใหญ่ก็สูบไม่เป็นเหมือนก็คือไม่รู้เจอกับคนไม่รู้นะ ส่วนคนที่รู้ซะส่วนใหญ่เนี่ยก็รู้จากตำรารู้จากที่ดูจาก YouTube มานะครับแล้วก็พูดต่อนะ บางคนก็รู้แบบนี้มาแล้วก็มั่นใจและอุปโลกไปเองว่าเขารู้จริงนะเพราะฉะนั้น เพื่อนๆนะคนสูบไปนะเวลาจะฟังใครพูดหรืออธิบายเกี่ยวกับการใช้งานของไปเนี่ย ก็มีวิจารณญาณนิดหนึ่งครับแล้วก็คิดนิดหนึ่งแล้วก็มาทดลองนิดหนึ่งว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นไปอย่างนั้นนะฮะลองทดลองดูว่ามันใช่ไหมนะครับก็คือว่า ทุกอย่างมันมีดีและไม่ดีนะครับแต่ก็คือหลายๆคนเนี่ยมันทั่วไปนะในสังคมเราก็พยายามจะอวดรู้ผมคนหนึ่งเนี่ยก็พยายามที่จะอวดรู้เหมือนกันแต่ว่า มันจะต่างกับคนอวดรู้ทั่วๆไปที่ว่าทุกอย่างที่ผมรู้มาเนี่ยก็คือถูกจากการทดลองมาแล้วแล้วก็คิดวิเคราะห์แล้วก็หาปัจจัยหาเหตุหาผลแล้วทดลองแล้วก็ทดลองกับหลายๆคนเพื่อที่จะได้ผลที่แท้จริงว่า ความรู้เราที่ได้มาเนี่ยมันจริงไหมนะฮะดีไม่ดีเนี่ยผมตอนหลังเนี่ยไม่ตัดสินใจแล้วว่าอะไรมันคือดีหรือไม่ดีเอาเป็นว่าชอบหรือไม่ชอบหรือว่าเหมาะดีกว่านะเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะผมไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็ เขาเรียกมันก็อีโก้เกินไปนะมันอีโก้เกินไปเพราะว่าบางคนมันก็ไม่ได้ชอบแบบนั้นนะประมาณนั้น ก็ เลยเป็นที่มาที่ไปของการศึกษาอย่างจริงจังนะครับซึ่งผมบอกได้เลยข้อมูลชุดนี้เป็นข้อมูลที่ ถ้าเพื่อนๆหลายคนรู้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าจะลด เงินของเพื่อนๆที่จะซื้อไปเนี่ยได้เยอะมากเพราะว่า ส่วนใหญ่ซื้อไปมาเนี่ยนะ ซื้อมาไม่ถูกใจขายซื้อใหม่ซื้อมาไม่ถูกใจขายซื้อใหม่นะบางครั้งเราได้รสชาติที่เราต้องการได้ใบยาของเราที่ต้องการแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันอร่อยเพราะว่าอะไรวะ เพราะว่าไม้เพราะว่าระบบหรือเพราะ something นะบางครั้งเราได้ไม้ที่ถูกใจแล้วนะอยากซื้ออยากได้รสชาติแบบนี้อีกหาซื้อก็หาซื้อไม่ได้นะ ก็วันนี้ก็มาอธิบายส่วนหนึ่งและส่วนสำคัญด้วยนะครับของไปนั่นก็คือโบ เรียกง่ายๆคือว่าห้องเผาไหม้นั่นเองครับในแต่ละแบบนะ ประมาณนั้นซึ่งเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเวลาซื้อไปใน eBay ก็ดีนะฮะไม่มีทางรู้เลยว่าโบด้านในมันเป็นรูปแบบไหนนะแล้วถามคนขายเนี่ยคนขายเองก็ ยากที่จะรู้ด้วยนะนอกจากสั่ง นะหรือ ไปดูเองที่ช็อปนะซึ่งช็อปประเทศไทยก็มีแค่3ช็อปนะ Weapon House Vinity แล้วก็ The Session นะที่มีให้เลือกนะแล้วก็อีกคนนึงเป็นเพจ ไปมือสองนะพี่ต้นอันนี้ก็ถามเขาได้อีกคนนึงก็คือพี่ โอเชอร์หรืออูชัยนะอันนี้ก็คือถามเขาได้นอกนั้นผมไม่ warranty พ่อค้าทั่วไปนะเพราะว่าความรู้ของพ่อค้า บางท่านเนี่ยก็ซื้อมาแล้วก็ขายไปเท่านั้นแต่ว่าที่ผมนั้นแนะนำมา2ที่เนี่ยก็คือว่า <coughs> คนที่รู้เนี่ยก็คือร้าน Binity ก็คือติดต่อคุณปอนอันนี้รู้นะส่วนพี่ต้นอันนี้ก็มีความรู้แล้วก็พี่โอเชอร์นะนอกนั้นผมไม่รู้จักนะไม่รู้จักเขา <laughs> นะ ก็ถามเขาได้นะแต่ก็วันนี้ก็เอาข้อมูลมาอธิบายกันก่อนเลยดีกว่าเผื่อที่จะไม่ต้องไปถามใครนะเป็นข้อมูลกับตัวเองว่า สูบแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นอันนี้ผมจะอธิบายมันเป็นโบบอกไปแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นระดับนะความลึกที่30มิลลิเมตรความลึกที่35มิลลิเมตรและความลึกที่40มิลลิเมตรนะ ค่าพวกนี้เป็นค่ามาตรฐานส่วนใหญ่ที่ไปเขาใช้กันนะครับไปเล็กก็จะประมาณ35หรือ28 25นี่คือน้อยเต็มทีละไม่ค่อยได้เจอจะประมาณ30ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เป็น35แล้วก็40ส่วน over มากไปกว่านี้ก็ประมาณ45แต่ไม่เกิน50ถ้า50ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องลงไฟละ มันจะจุดยากนะครับเพื่อนๆดูไม้ขีดอยู่แค่นี้เปลวไฟมันก็ไหลมาประมาณแค่นี้เองนะเวลาเพื่อนๆจะดูดเนี่ยไฟมันไหลเนี่ยระยะห่างขนาดเนี้ย จะต้องดูดเนี่ยคิดดูว่าต้องใช้แรงเท่าไหร่นะมันก็ทำให้ไฟค่อนข้างร้อนนะ มาอธิบายกันว่า โบแต่ละโบมีข้อดียังไงขอ อธิบายเรื่องโบของวิษณุก่อน ขายของตัวเองก่อนนะ โบวิษณุจะเป็นโบทรง UV นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้นะเป็นมาตรฐานที่ ช่างไปหรือว่าดอกเขาใช้กัน UV UV นะครับ UUV นะฮะก็คือกึ่ง U กึ่ง V แต่ไปทาง U มากกว่า ส่วน U เลยเนี่ยมันจะ U ตัดกว่านี้อีกนะผมไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ UV อีกอันนึง UVB ก็คือว่าเป็นเหมือนดอกล่มหัวล่มเขาเรียกหัวล่มนะ คือจะค่อนข้างแหลม พวกนี้ให้ผลต่างกันให้ผลสูบที่ต่างกันนะครับข้อแรกเลยคือลักษณะ ทรงพวกนี้ผมเทียบประมาณที่20ก่อน19ตัดออกไปเนาะ ทรง U เนี่ยจะค่อนข้างใช้ยาเยอะกว่าส่วน U เดียวจะกินยาเยอะมากนะครับดูจากโครงสร้างของมันนะ U เนี่ยอันนี้ก็คือจะใช้ยาน้อยกว่าอันนี้น้อยเลยนะน้อยเลย ประมาณนั้นอันนี้คือการใส่ยาเข้าไปนะครับถ้าเพื่อนๆ ต้องการยาประหยัดนะแล้วก็สูบไม่นานนะแล้วก็ต้องการได้รสชาติดีผมแนะนำให้เลือก U หรือ UV นะครับ2ตัวนี้นะครับ ส่วนอยากจะได้นานแต่ไม่อยากได้โบสูงมากลงไฟง่ายๆให้แนะนำเป็น UUV หรือ U นะ ประมาณนั้นส่วนการเผาไหม้ อันนี้สำคัญนะ character ของการเผาไหม้แต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับผมมาเริ่มกันที่ U ก่อน นะตัว U เนี่ยนะ U เนี่ยเวลาเผาไหม้เนี่ยเวลาเราใส่ยาเนี่ย temp ไปละเรียบร้อยเนี่ยก่อนที่จุดยามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ เราก็สูบไปเรื่อยๆปึ๊บพอลากไปถึงประมาณนี้ละ ต่อไปเนี่ยจะเป็นไฮไลท์ที่ก้นนะ ที่ก้นเวลาสูบไปเนี่ยความร้อนแล้วก็น้ำมันเนี่ยมันก็จะไหลลงมาแล้วมาเรียกมารวมมากองกันอยู่ตรงนี้ นะค่อนข้างกองกันอยู่ตรงนี้ โบ U ด้านท้ายจะ เขาเรียกว่า ไม่ค่อยเข้มข้นมากนะยังคงความนุ่มอยู่ เพราะ1หน้าตัดยังสูงอยู่นะหน้าตัดคือตรงนี้ เวลาเราสูบไปลึกๆหน้าตัดเขายังไม่ถูกบีบนะเพราะฉะนั้นขี้เถ้าที่กบอยู่ด้านบนเนี่ยมันจะเยอะ นะฮะแล้วก็ ตัวน้ำมันที่กระจายอยู่ตามยาเนี่ยมันเหมือนมีฟิลเตอร์ข้างล่างครับมีฟิลเตอร์ข้างล่าง ฟิลเตอร์เนี้ยก็จะทำหน้าที่กรอง พวกมีน้ำมีน้ำมันติดอยู่มันก็จะให้รสชาติที่ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับ โบยูเนี่ยจะให้รสชาติที่ค่อนข้างนุ่มนวล กว่าปกตินะครับถ้าใครชอบนุ่มนวลนะโบยูแต่เปลืองยานะเพื่อนๆ <coughs> ค่อนข้างเปลืองยานะ แล้วก็เวลาลงไปข้างล่างเนี่ยก็จะค่อยๆบีบลงโอกาสที่ข้างๆจะไหม้ผนังตรงนี้จะไหม้เนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะฮะ ตรงนี้จะไหม้ง่ายไหมผมก็บอกเลยว่าค่อนข้างไม่ยากเพราะความร้อนมันค่อนข้างน้อยมันมีพื้นที่ที่จะกระจายความร้อนอยู่เยอะ แล้วก็ น้ำที่จะถูกซับไปก็เยอะนะด้านล่างคือมาถึงตรงเนี้ยเวลายาจากข้างบนเนี่ยมาถึงตรงนี้นะ ตรงเนี้ยมันก็เปียกไปเยอะละชื้นไปเยอะละ มันก็จะทำให้โบไหม้ค่อนข้างยากนะครับโบยูนะลักษณะเป็นแบบนี้ ต่อมาเป็น UV ที่ผมใช้นะฮะ UV เป็น เรียกเป็นโบที่ ผมว่ามัน work ที่สุดจากที่ทดลองมานะทดลองมา เพราะว่ามันสูบง่ายนะแล้วก็ควบคุมก็ไม่ค่อยยากมากนัก แต่ก็ต้องอาศัยความเข้าใจนิดนึง มาดูกันโบ UV เนี่ยนะฮะเวลาเราสูบขึ้นมาเนี่ยเลยกลางโบไปแล้วเนี่ยสังเกตว่ามันจะเริ่มสอบแล้วตรงเนี้ยจะเริ่มสอบลง เพราะฉะนั้นปริมาณของขี้เถ้าเนี่ยหรือว่ายามันจะเริ่มอัดกันแล้วเป็นกระจุกตรงนี้ แล้วก็ห้องเผาไหม้เทียบกับ U เนี่ยนะ เพื่อนๆก็จะรู้เลยว่าห้องเผาไหม้ด้านล่างเนี่ยในระดับเดียวกันเนี่ย UV เนี่ยมันจะเล็กกว่า เพราะฉะนั้นความหนาแน่นของน้ำมันและความชื้นก็จะหนาแน่นกว่าเช่นกันนะครับ หนาแน่นกว่าเช่นกัน เพราะฉะนั้นรสชาติมันก็จะเข้มข้นกว่านะ มีความเข้มข้นมากกว่า มีความร้อนที่สูงกว่า โบ UV เวลาสูบล่างๆเนี่ยจะค่อนข้างสูบยากนิดหนึ่งนะ ไฟมันจะค่อนข้างดับง่าย เพราะว่าอากาศน้อยขี้เถ้าเยอะนะ เราก็ค่อยๆเลี้ยง ดับง่ายแรงง่ายนะ เพราะว่าน้ำมันมันอยู่เยอะ ถ้า burn ไฟมาก ก็ร้อนง่ายนะ ประมาณนั้น แต่ว่ามันก็ไม่มากเกินการ control นะฮะ เวลามันลงไปเนี่ย มันก็ ไม่มากเท่าไหร่ ก็สูบง่าย ให้รสชาติดี แล้วท้ายๆเนี่ยก็จะเป็นสีสันกว่าโบยูนะครับ โบยูท้ายๆมันก็จะนุบๆหรืออาจจะจืดแล้วก็หายไปเลยนะ UV เนี่ยท้ายๆจะค่อนข้างมีมิติของรสชาติมากขึ้นนะ มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ถ้าไม้ดีนะ UV เนี่ย ไม่เหมาะกับไม้ที่มี เริ่มมีคำว่า V แล้วเนี่ย ไม่เหมาะกับไม้คุณภาพต่ำนะฮะ ไม้คุณภาพต่ำหมายความว่า ไม้ที่มียางอยู่เยอะ process ออกไม่หมดนะ ต่อให้ลายสวยหรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้าคุณไม่รู้ที่มาเนี่ย ไปวัดดวงเอาแล้วเจอไม้ที่มี ยางอยู่เยอะนะ ลาย grain ไม่ดีเนี่ย มีไม้มียางอยู่เยอะเนี่ย พอเวลามันถูกบีบหรือสอบลงเนี่ยนะ ยางมันจะเกิดความร้อน พอเกิดความร้อนปุ๊บเนี่ย ไอยาง ที่อยู่ในตัวไม้เริ่มทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น ผมบอกได้เลยประมาณ 80% ที่ไปไม่ได้ คุณภาพหรือว่าคลีน ยางไม้ออกไม่หมดเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เวลาเพื่อนๆสูบถึงเศษ1/3ของโบเนี่ยด้านท้ายๆแล้วเนี่ยทำไมรสชาติมันถึงเอาไม่ได้เรื่องหรือว่าแบบเข้ารกเข้าดงไปเลยเข้มก็เข้มแบบป่าเถื่อน แล้วก็หารสชาติหาความอร่อยไม่ได้ต้องเคาะทิ้ง ก็เนื่องด้วยว่าเป็นที่ไม้นั่นเองมันทำงานนะครับ ไปตลาดจึงเป็นไปอยู่ซะส่วนใหญ่นะ U หรือ UUV UUV ยังไม่เจอนะจะเป็นไป U ซะส่วนใหญ่ เพื่อที่ว่าเรียกลดความร้อนด้านล่างนะฮะสูบง่าย แล้วก็เวลามันมียางสะสมในเนื้อไม้เนี่ยโบ UUV หรือโบ U เนี่ยมันก็จะให้ผลได้น้อยนะฮะ แต่ถ้าเป็นไม้ดีๆเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นผลกลับกันคือมันจะให้รสชาติที่ดีมาก เพราะว่า 1 มันร้อนนะน้ำมันไปสะสมรวมตัวกันอยู่เยอะ แล้วไม้ก็ดีไม่มี ยางไม่มีกลิ่นมารบกวน มันก็จะให้รสชาติได้ดีมากยิ่งขึ้น นะอันนี้เป็นโบที่ผมเลือกใช้เพราะว่าไม้ผมคุณภาพดี นะก็ เพื่อนๆอาจจะถามว่าไม้คุณภาพดีเนี่ยคืออะไรเป็นยังไง ผมบอกได้อย่างเดียวคือยี่ห้อรุ่นนะครับ ราคาประมาณสัก 9,000 up หรือ 10,000 up นะก็คือไม้ที่ค่อนข้างดีนะ หลายคนบอกโอ้ทำไมมันแพงจังนะ มันมีต้นทุนนะเพื่อนๆ ไม้ดีๆเนี่ยเขาทำระยะเวลาเนี่ยใช้ประมาณ 3-4 ปีนะเร็วๆก็ 2 ปี ฝรั่งนะมีห้องบ่ม มีการล้าง มีการอบ มีการต้มเนี่ยพวกอย่างมันเป็น cost ที่เกิดขึ้นนะทำไมราคามันถึงสูงขนาดนั้นนะแล้วก็ไม้ที่บ่มแบบนั้นต้องคัดมาก่อนนะมันก็เลยเป็นที่มาของมูลค่าที่มันสูง ถึงประมาณสตาร์ทที่มันสัก 7-8 พันหมื่นกว่าบาทเนี่ยแต่ถ้าเอาดีๆก็10,000แต่ 10,000ไม่ใช่ราคาที่จะวัดผลได้ว่ามันจะสูบดีนะ อันนี้ผมก็เจอมาเยอะนะ แต่คือเกือบ 100% เลยนะฮะก็คือว่า ไปประมาณสัก ต่ำ 5,000 เนี่ยต่ำ 7,000 หาสูบดี ผมยังหาไม่ได้นะในราคามือหนึ่งยังหาไม่ได้ แต่มือสองนี่ก็ สักเขาเรียก ต้องถูกหวยอ่ะถึงเจอนะฮะ โอเค ต่อไป โบสุดท้ายเป็นโบที่ผมเกลียดที่สุดแล้ว ไม่คิดที่จะใช้มันนะฮะซึ่งดอกตัวนี้ก็มีแต่ใช้มาแล้วก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ส่วนตัวผมเนี่ยไอ้โบ UV เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยไอ้คนไม่มีความรู้มันก็มโนนะมโนก็คือคิดไปเองแหละจริงไม่จริงก็ไม่รู้เราคิดว่ามันเฮ้ย ตอนแรกเราสูบบุหรี่มาเนี่ยเราอยากจะได้โบที่เล็กๆมันจะได้ไม่แรงนะเราคิดเอาเองว่าโบเล็กมันไม่แรงหรอกมันจะได้สูบง่ายๆแล้วก็ ไม่ต้องไปเขี่ยขี้เถ้าอะไรเยอะมันต้องดีแน่ๆเลยเนี่ยดี พอมาจริงๆนะโหรสชาติเข้ม เข้มกับโบพวกนี้โบใหญ่นะ โบบีบแบบนี้รสชาติจะเข้มแล้วก็ไหม้ง่ายและรสชาติ ก็หลุดง่าย overkey ง่ายครับก็เรียก เละเทะรสชาติมันจะเลอะง่ายมันเข้มแบบเลอะง่าย เพราะฉะนั้นโบแบบนี้ต้องใช้ไม้ดีเท่านั้นสังเกตนะสังเกต แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ดู ไอ้พวกโบ UV เนี่ยนะฮะมันจะมากับไปทรงแบบนี้นะทรงตุดแหลม นะตุดแหลม ตุดแหลม ถ้าเพื่อนๆดู งานดูไปนะถ้าเห็นตุดแหลมสันนิษฐานได้เลยว่าไม่อยู่แน่นอนนะครับเพราะว่า ข้างล่างเนี่ยมันจะบางมากนะบางๆนะ โบมันจะเบียดผิวนะ เพื่อนๆคิดดูดิมัน V ขนาดนี้แล้วโบข้างในจะ V แค่ไหนนะ ตัวนี้ไม้ดีมากสูบดีแต่ท้ายๆก็หลุดเหมือนกันนะอันนี้หลุดไม่ใช่หลุดเพราะว่า ไม้ไม่ดีนะครับแต่ว่ามันบีบเกินไปนะมันต้องทิ้งยานะ อันนี้ก็ชอบส่วน อีกตัวหนึ่งก็ V เหมือนกันแต่ V ไม่เยอะแต่ตัวนี้รสชาติดีเพราะไม้เขาดีกว่านะเป็น Paul Winslow นะ ทรงมันก็ค่อนข้างวีนะข้างๆมันก็ลึกแล้วก็วีพอสมควร ตัวนี้ดีนะฮะก็ถึงบอกว่า UV เนี่ยอันตรายมากนะครับการใช้งานนะหลักการเลือกซื้อถ้าเอานิ้วจิ้มลงไปเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆดูโบที่มันเป็นทรงแบบเนี้ย ถ้าแบนไม่ถึงก็คือก็เตรียมใจไว้เลยนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเข้มขมขื่นแน่นอนอันนี้ฟันธงครับแต่เข้มขมขื่น เป็นรสชาติที่ดีสำหรับใครหลายๆคนที่ผมรู้จักมานะครับก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะรสชาติมันจะเป็นอย่างนั้นถ้าชอบจัดไปนะฮะจัดไปคราวนี้ การทำงานของมันคือยังไง ข้อดีนะข้อดี UV เนี่ยเป็นไปสำหรับผมขอเรียกว่าเป็นไปขี้ยาแล้วกันนะขี้ยาเพราะว่า เวลาสูบเนี่ยมันไม่ได้อรรถรสสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันถูก บีบเลยฮะตั้งแต่แรกขี้เถ้ายังไม่มีการเลี้ยงตัวเลยมันเริ่มบีบแล้วบีบบีบบีบลงไป ขี้ยาคือจุดปุ๊บเนี่ยรสชาติจะมาตั้งแต่หัวโบแล้วค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ โบ UV เพราะว่ามันถูกลวกลงไปเลยนะครับแล้วก็เดินไฟไปกลางโบเนี่ยมันจะเข้มขึ้นอย่างเท่าตัวนะมันจะแบบ เถื่อนเลยเริ่มเถื่อนแล้วพอลงไปข้างล่างนี่คือโคตรเถื่อน นะโคตรเถื่อน แล้วก็ โบขี้ยาคือ1จุดสูบดูดปุ๊บได้รสชาติเลยได้ความแน่นได้ความหนักเดินไปกลางกึ่งกลางก็น่าจะอิ่มแล้วก็ทิ้งได้แล้วนะประมาณนี้ก็คือว่า มันค่อนข้างตอบสนองกับความนีดการกระหายนิโคตินและรสชาติในระยะสั้นได้ดี2ยาไม่ต้องเปลืองมากนะครับ ในปริมาตรที่ความสูงเท่าๆกันเนี่ย30 มิลเท่าๆกันเนี่ยยาเสียน้อยมากนะแล้วก็ให้รสชาติได้ดีอิ่มไว นะอิ่มไวแล้วก็ ไม้ชนิดนี้ผมจะ โบชนิดนี้ผมจะแนะนำเนี่ยจะมีประมาณ2ประเภทนะ1เรื่องเนื้อไม้นะเนื้อไม้ UV เนี่ย ถ้าไม้ไม่เก่าจริงนี่ก็เกมนะเกมเพราะว่ามันถูกบีบตั้งแต่ต้นนะจนจบเลยนะ ถ้าไม้ไม่ดีไม้ไม่ดีคืออย่างไม้โม่เนี่ยทำไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ไม่ใช่ไม้ไม่ดีไม้โม่ไม้ไม่ทนไฟนะ เพราะว่าไม้มันมีความแน่นสูงพอสตาร์ทปุ๊บมันถูกบีบเลยความชื้นยังไม่พอเนี่ยไม้ก็จะถูก burn นะไม้ที่เหมาะกับมันก็คือไม้แอลชีเรียไม้กรีดนะ แล้วก็พวกตระกูลดันฮิลเนี่ยพวกไม้เนื้อเกล็นแข็งเกล็นเหนียวเนี่ยแล้วก็มีความโปร่งของ มีช่องว่างในเนื้อไม้สูงเนี่ยพวกนี้จะดีเพราะว่า เมื่อช่องว่างในเนื้อไม้สูงเนี่ยเขาจะเก็บ ความชื้นได้ดีเพื่อไปป้องกันผิวเขาไม่ให้ไหม้อีกแบบหนึ่งก็คือไม้เนื้ออ่อนนะ ไม้เนื้ออ่อนแต่ต้องเหนียวนะ ไม้เนื้ออ่อนพอไม้เนื้ออ่อนเนี่ยมันก็มีช่องว่างเยอะพอมีช่องว่างเยอะเนี่ยมันก็เก็บน้ำมันเข้าไปในตัวได้ดีนะฮะสองไม้นี้ จะเหมาะกับโบแบบนี้และ และโบแบบนี้ทรงนี้ก็จะเหมาะกับยา aromatic เปียกๆเช่นกันนะเปียกๆเช่นกัน เพราะว่า aromatic โทษทีไม่ใช่เปียกมากนะค่อนข้างเปียกค่อนข้างเปียกเพราะว่าโบแบบนี้มีความร้อนค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงในระยะแรกของ aromatic อาจจะมีบล็อกอาจจะมีน้ำบ้างเพราะว่า มันบีบเร็วแต่เมื่อเวลามันบีบขึ้นมาจนเข้าที่แล้วเนี่ยโอ้ขอโทษที โบแบบนี้เหมาะกับยาลาตาเกียไม่ใช่ยา aromatic ที่ผมเคยสูบมานะ ลาตาเกียเนี่ยเป็นใบยาที่มีน้ำมันสูงความชื้นสูงพอสมควรนะครับเวลามัน leak มันบีบขึ้นมาเนี่ยน้ำมันมันจะถูกอัดเข้าไปในนี้สูงมาก ลาตาเกียเนี่ยเป็นยาที่ค่อนข้างใช้ความร้อนสูงรสชาติอร่อยแล้วก็ควันไม่ค่อยร้อนนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมาะกับตัวนี้มากโบทรง UV เนี่ยจะเหมาะกับการไดยาลาตาเกียมากๆเลยนะครับมากๆเลย เพราะว่าน้ำมันมันลงตัวเข้าไปข้างล่างปุ๊บเนี่ยแล้วความร้อนมันก็ไล่บี้ลงมาบี้ลงมาเนี่ยความหนาแน่นสูงเนี่ยการที่อัดน้ำมันของลาตาเกียเข้าไปเนี่ยแล้วก็ จ่ายด้วยความร้อนสูงๆเนี่ยตัวเนี้ยมันจะให้รสชาติลาตาเกียดีมากนะดีมากส่วนยาโรเบติกเปียกๆเนี่ย อาจจะไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่ามันอาจจะเปียกเกินไปหน่อยสำหรับตัวนี้มันไม่สามารถควบคุมความชื้นได้ นะก็แนะนำเป็นลาตาเกีย นะก็เป็น โอ้20 นาทีเนาะเห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าที่มาที่ไปเหตุปัจจัยว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็ ทดลองมาแล้วเนาะแล้วก็มาจับกับเทคนิคแล้วก็ physical ของเนื้อไม้การใช้งานจริงว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงไหมเพราะอะไรนะก็คือไม่ได้ วาดมาแล้วก็ เดาๆเอานะเหมือนอันเนี้ยที่แรกๆผมคิดว่าเอ้ยโบวีเนี่ย มันยาน้อยต้องเบาแน่เลยไม่ใช่นะครับโบวีไม่ใช่นะรสชาติเข้มข้นมากนะครับแล้วจัดจ้านมากนะครับยูเนี่ยจะนุ่ม ยูเลยนี่นุ่มเลยนะครับนุ่มเลยแต่ก็เปลืองยานะครับ เนี่ยคิดกับทำจริงไม่เหมือนกันนะก็ <coughs> อยากจะฝากไว้เป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆนะเป็นข้อมูลฟรีๆนะเวลาเพื่อนๆเลือกซื้อไปแค่นี้มันก็ประมาณสัก เกิน ได้ 50% แล้วมั้งของการเลือกไปนะการเลือกไปทรง UV เนี่ยเนื้อไม้เนี่ยเจาะลงตรงกลางลงพอดีเนี่ยขนาดของรูท่ออากาศเนี่ย ถ้าเพื่อนๆรู้เนี่ยเพื่อนๆจะคอเดาได้เลยว่าไม้ของ ไปที่เราซื้อเนี่ยจะให้รสชาติหรือว่าผลออกมาเป็นยังไงเนาะประมาณนั้นก็ จะได้ไม่ต้องเดานะ ตัดสิ่งที่ไม่รู้ออกไปก็ น่าจะเยอะอยู่แหละนะในเรื่องโบเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รู้เลยว่ารสชาติโดยคร่าวๆเนี่ยฉันจะได้ยังไงนะจากโบนะจากขนาดโบส่วน โบที่เล็กลงเรื่อยๆผมบอกเลยว่ารสชาติจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆและมิติยาจะน้อยนะ เพราะว่าโบเล็กเนี่ยเวลาไฟลงปุ๊บความร้อนมันลามไปทั่วหมดมันคือ burn ปื๊ดเดียวเนี่ยก็คือเกือบหมดโบละ เพราะฉะนั้นความเข้มข้นสูงมิติมันก็จะน้อยการรวมตัวการกลั่นตัวก็จะไม่มีนะครับเต็มที่ที่จะใช้ <coughs> โบผมแนะนำแค่ที่18มิลนะ18มิล ส่วน18มิลก็น่าจะเป็น U นะ U หรือ UV ถ้าเป็น V ไม่น่าจะ work นะ10ตัวมันเล็กมากอยู่แล้วนะเป็น18อันนี้ผมมีเล็กสุด19ส่วนใหญ่ <coughs> ใหญ่สุดผมแนะนำ21พอแล้ว21ควรที่จะเป็นโบ U นะครับ UV ไม่สมควรที่เป็นโบ U นะครับถ้า21โบ U เนี่ยดูดเหนื่อยเริ่มเหนื่อย เยอะ เหนื่อยคือยังไงถ้าคุณดูดแบบว่า ค่อนข้างมีฝีมือหน่อยไม่ได้แบบบุ่มบามปั๊มอะไรมากเนี่ยโบ21ทรง U นะ U จ๋าๆเลยมีชั่วโมงครึ่งนะ ลึกแค่30เนี่ยมีชั่วโมงครึ่งถ้าไปเจอ40ก็ไม่ต้องห่วง ดูดขี้แตกหรือถ้า40ใส่น้อยคุณก็เติมไฟยากอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นการเลือกโบเนี่ยมันต้องดูด้วยว่าตัวเองสูบประมาณที่สักเท่าไหร่ส่วนผมเนี่ยสูบประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งก็แย่แล้วโบผมจะไม่เกิน35นะฮะ35สูบเยอะจริงๆก็เป็นยานอกนะยาไทยสูบไม่เยอะเพราะว่าเมาไวเต็มที่ก็เกือบชั่วโมง เนี่ยโบ30ผมใส่เนี่ยโบผม standard ผมเป็นโบนี้21นะ UV ผมใส่ประมาณแค่เนี้ย ยาเหนือนะยาอมก๋อยเนี่ยใส่แค่เนี้ยผมดูดเกือบชั่วโมง เนี่ยปริมาตรแค่เนี้ย ดูดเกือบชั่วโมงดูดแบบ สบายๆนะไม่ได้แบบอะไรมากแต่ถ้าจะดูดแบบ เอาช้าจริงๆเนี่ย เลยชั่วโมงครับเนี่ยประมาณเนี่ยปริมาตรประมาณเนี่ยเกินชั่วโมงนะเกินชั่วโมงแล้วเพื่อนๆคิดดูว่า ถ้ามัน40แล้วเติมไปขนาดเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ดูดกันมาหัวทิ่มหัวตำนะ ส่วนเพื่อนๆที่บอกว่าไม่เป็นไรฉันต้องการโบลึกก่อน นะจะสูบมากสูบน้อยเนี่ยเดี๋ยวใส่ยาเซตยาเอาได้นะก็บอกว่า ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณใช้โบ40ตัวนี้ แล้วคุณเติมยาแค่นี้ กว่าไฟมันจะเดินทางไปข้างล่างคุณก็ต้องดูดแรงนะดูดแรงแล้วก็ ทำให้ ยา burn ง่ายควบคุมการเผาไหม้ได้ยากแต่ข้อดีของโบลึกแล้วใส่ยาน้อยเนี่ย มันเดินไฟได้ดีนะถ้าจุดติดแล้วนะมันจะมีการรบกวน ของอากาศหรือลมด้านบนได้น้อยแล้วก็ เวลาลมมันลงมาเนี่ยมันมีทิศทางเนาะ มันก็จะลงได้อย่าง smooth อันนี้ก็คือข้อดีนะสำหรับโบที่สูงอันนี้ก็เคยลองสูบมาแล้ว ส่วนโบสูงเทคนิคนะ ไหนๆก็พูดแล้วบอกหน่อยแล้วกัน โบสูงๆเนี่ย40 มิลเนี่ยเทคนิคก็คือว่าเวลาจุดเนี่ยดึงไฟแรงๆเลยครับปื๊ดให้มันติดให้มันแดงเลยนะแล้วก็ผ่อนทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 วิแล้วค่อยจิบนะ อย่าแบบลวดปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ยไม่ไหวหรือถ้าดูดช้าๆลิ้นคุณก็จะแตกแล้วไฟก็จะไม่ติดนะครับเพราะไฟมันก็จะเลียอยู่ข้างบนอยู่นั่นแหละมันก็ไม่ติดนะมันก็ได้แค่ไอร้อนของยาแต่ว่า <laughs> ยาไม่ติดนะและลิ้นคุณก็จะไหม้นะเพราะฉะนั้นสูบโบลึกก็คือลากแรงๆดอกเดียวเลยนะดอกแรกป้าบเดียวเลยนะให้มันติดแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก3วิ 2-3 วินะน่าจะ3วิไม่ใช่2วิละ3วิถึง5วิอ่ะแล้วค่อยเติมนะ ถ้ามันดับค่อยลากเข้าไปใหม่ จุดแบบนี้นะ จุดแบบนี้ เดี๋ยวมันจะเลยไป หลายอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ทั้งหมดที่ผมได้ ทดลองมานะเป็นความรู้ที่ได้ทดลองมากับตัวเองเพื่อนๆแล้วก็สอนให้เพื่อนๆใช้ว่าวิธีนี้ดีไหมเขาดีก็มาว่ากันว่ามาก็อธิบายต่อเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ ผมว่าดี <laughs> ไม่มีใครบอกนะครับช่างไปทั่วโลกก็ไม่มีใครมาคุยกันสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชอบแบบไหนแต่ว่าโบแบบไหนทำงานยังไงให้ผลยังไงก็ไม่ค่อยมีใครมาอธิบายกันนะวันนี้วิษณุมาอธิบายนะก็ หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆสำหรับเพื่อนๆนะครับก็มิตรสหายสูบไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็สมแก่เวลาหวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมขอลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกับผมใหม่ในโอกาสหน้ากับ VishnuPipeMentalit ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามผลงานครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับ